วันนี้เราก็จะมาทานบะหมี่ป๊อกๆกันอีกแล้วนะคะ บะหมี่เนี่ยถ้าจะให้อร่อยนี่คือต้อง เป็นเจ้าของทำเอง ร้านที่เจ้าของทำเองอ่ะไม่ใช่เป็นแฟรนไชส์เนาะ อืม จะใส่ เข้มข้น เขาจะนึกถึง ผู้กินเขา เขาเรียกว่าเอาลูกค้าไว้ก่อนน่ะนะ เขาจะขายของเอาลูกค้าของเขานี่ต้องอร่อยต้องมีน้ำ น้ำอะไรอ่ะน้ำอ่ะ หมักหมูไอ้น้ำไอ้ตอนเวลาเขาอบหมูแดงอ่ะ เขาให้มาน้ำสีดำๆอ่ะทีแรกเราคิดว่าเอ้ยซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำหรือเปล่าไม่ใช่น้ำ น้ำน้ำเกรวี่อ่ะเวลาเขา อบหมูแดงอ่ะ โอ้ยอร่อยมากๆเจ้านี้กินประจำ ประจำเลย ถ้าไม่ได้กินนี่เหมือนจะลงแดง เออ อร่อยสุดๆอืม มาทานด้วยกันนะคะ แล้วเราจะ ฤดูนี้เป็นฤดูผลไม้ ลิ้นจี่ เงาะ อืม ช่องนี้ ปาริดาเนี่ย ทำให้เพื่อนทานข้าวอร่อยนอนหลับไหม <laughs> อืม ปลาเส้น ลูกชิ้นหมู หมูแดง อืม Thank you so much for visiting my channel palida เจ็ดสิบเจ็ด ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ขอให้เพลิดเพลินกับการชมอาหารแล้วก็ขอให้ทานข้าวอร่อยนอนหลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ